กราบสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกคนนะฮะก็วันนี้ผมก๊อฟนะครับผมมีอุปกรณ์สำหรับพ่อบ้านโดยเฉพาะเลยเนาะต้องเรียกว่าพ่อบ้านแหละเนาะโอเคพ่อบ้านแล้วกันนั่นก็คือตัว Hoover OnePwr FloorMate Jet ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เลย อ๋อนี่กล่องใหญ่ๆนี่ครับนี่ตัวนี้บอกเลยนะว่าจะช่วยในการทำความสะอาดนะตัวนี้สามารถทำความสะอาดได้เป็นแบบ3 in 1 เลยไม่ว่าจะเป็นการดูดฝุ่นถูพื้นแล้วการเช็ดแห้งนะครับภายในเครื่องนี้เครื่องเดียวเลยครับน่าเจ๋งมากๆนะครับทำให้พ่อบ้านอย่างเรานี่สบายไปได้เลยนะก็มีเวลาในการทำอย่างอื่นมากขึ้นนะโดยเฉพาะเล่นเกมก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าอุปกรณ์ที่ให้มามีอะไรบ้างนะครับไป โอเคผมเอาอุปกรณ์ทั้งหมดออกมาตั้งบนโต๊ะแล้วอย่างแรกเลยนะฮะก็ที่จะให้ดูอะไรก็คือตัวนี้นะครับเป็นตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับอันนี้จะเป็นตัวใหญ่ๆเลยฮะไม่สามารถถอดได้นะครับน้ำหนักของตัวนี้ประมาณ 5.1 กิโลนะครับก็ถือว่าไม่หนักมากนะสามารถถือมือเดียวในการทำความสะอาดได้ โอเคแล้วตัวต่อไปนะที่ขาดไม่ได้เลยนะนั่นคือตัวด้ามจับนะฮะตัวด้ามจับก็จะมีตัวปุ่มกดนี่ครับแล้วก็ตัวการเปลี่ยนโหมดก็จะมีโหมด Eco โหมด Hard นะครับแล้วตรงนี้จะเป็นจอ LED ด้วยนะครับไว้สำหรับดูพวกแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นี่ข้างในตัวนี้ครับเป็นปุ่มกดสำหรับในการปล่อยน้ำออกมาในการทำความสะอาดนะครับต่อไปนะครับแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไลออนนะครับขนาด 4,000 มิลลิแอมป์นะฮะก็ใช้เวลาในการชาร์จนะครับครั้งหนึ่งประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะฮะแล้วก็สามารถใช้งานได้ประมาณ 25-1 ชั่วโมงนะครับ 25-60 นาทีนั่นเองนะฮะก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับโหมดที่เราเลือกในการใช้งานด้วยนะครับและแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็ยังสามารถนำไปใช้กับตัวHoover รุ่นอื่นๆได้ด้วยนะครับอย่างต่อไปนะครับที่มาก็คือตัวแท่นชาร์จนี่ครับก็เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีแปรงทำความสะอาดมาให้ 2 อันนะครับตัวหนึ่งก็จะเป็นอันนี้และอีกตัวหนึ่งก็อยู่ในเครื่องนะครับลักษณะแปรงก็จะแตกต่างกันนะครับอันนี้จะเป็นแบบนุ่มๆนะฮะอีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบหยาบๆหน่อยนะฮะก็ในการเลือกใช้ในการทำความสะอาดก็แล้วแต่นะครับว่าจะใช้แบบไหนนะครับต่อไปนะครับนี่ถังใส่น้ำยานะครับตัวนี้ขนาด 22 ออนซ์ใช้งานในห้องเล็กๆนะครับใส่น้ำแค่นี้แล้วก็ใส่น้ำยาเพิ่มเข้าไปถึงขีดนี้ครับสำหรับห้องใหญ่ก็จะมีขีดบอกนะครับก็สามารถใส่น้ำยาแล้วก็น้ำตามนี้ได้เลยนะครับต่อไปนะครับนี่น้ำยาทำความสะอาดนั่นเองนะฮะในเรื่องของน้ำยาทำความสะอาดนะครับก็ให้เลือกน้ำยาที่สามารถใช้กับเครื่องทำความสะอาดได้นะฮะเพราะว่าถ้าหากใช้น้ำยาที่แบบมีความเข้มข้นมีฤทธิ์กัดกร่อนเยอะอาจจะไปทำลายพวกอุปกรณ์ข้างในนะหรือว่าตัวยางที่อยู่ในเครื่องหรือว่าตัวถังใส่น้ำยาตัวนี้ได้นะฮะก็จะทำให้มีความเสียหายแล้วก็อาจมีการรั่วได้นะครับและที่เขาแนะนำมานะครับก็จะเป็นน้ำยาของตัว Hoover เองนะครับแล้วก็จะเป็นน้ำยาของ Amway นะครับอันนี้ที่เขาบอกมานะครับอันนี้จะเป็นถาดนะครับถาดเก็บเครื่องนะครับก็เอาเครื่องวางบนนี้หรือว่าจะใช้ทำความสะอาดตัว ขนแปรงตัวนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยววิธีการจะบอกอีกทีนะว่ามันทำยังไงนะครับแล้วก็จะมีตัวนี่นะครับเป็นกระป๋องสำหรับเติมน้ำนะครับเพื่อใส่ในถาดทำความสะอาดนะครับต่อไปอันสุดท้ายก็เป็นคู่มือนี่ครับ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวไปประกอบกันเลยดีกว่าครับ ก็เมื่อกี้ไปประกอบเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ในการใช้งานนะฮะก็จะควบคุมผ่านบนหัวนี้นะครับก็จะมีปุ่ม power นะครับที่บอกไปนะฮะแล้วก็มีโหมดในการปรับนะครับก็เป็น eco หรือว่าเป็น high นะครับก็แล้วแต่ความแรงที่เราใช้นะครับถ้าใช้ในโหมดของ eco นะฮะก็สามารถใช้ได้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับหรือถ้าปรับไปที่ระดับ high อันนี้ก็ทำความสะอาดในพื้นที่ที่ต้องการทำความสะอาดแบบสูงๆนะฮะถ้าเปิดใช้ตัวนี้ก็จะใช้ได้ประมาณ25นาทีนะครับต่อแบตชาร์จเต็ม1ครั้งนะครับอย่างแรกเลยครับเราก็จะเติมน้ำนี่จะมีบอกนะครับเติมน้ำถึงขีดนี่สำหรับห้องเล็กแล้วก็เติมน้ำยาขึ้นไปอีกขีดหนึ่งนะครับเสร็จปุ๊บนี่เราก็เอามาใส่ในที่เครื่องนี้นะครับใส่ลงไปเลยเรียบร้อยนะฮะสำหรับตัวน้ำยาทำความสะอาดนะครับก็ใส่เรียบร้อยแล้วก่อนใช้งานนะครับเราก็เอาเท้าเหยียบไปที่ตัวเครื่องนะครับแล้วก็ดึงมาข้างหลังนิดนึงเพื่อปลดล็อกแล้วก็ใช้งานได้นะครับถ้าเราเจอคราบตรงพื้นนะครับที่แบบดูดไม่ออกหรือเช็ดไม่ออกนะครับเราก็สามารถปล่อยน้ำได้นะครับกดที่เหมือนไกปืนตรงนี้ครับก็จะเป็นปุ่มปล่อยน้ำก็ยิ่งกดน้ำก็ยิ่งออกมานะครับแต่เตือนไว้สำหรับพ่อบ้านทุกคนนะฮะก็อย่ากดเพลินนะฮะอย่ากดค้างนะครับไม่งั้นพื้นที่เราทำความสะอาดมันจะชุ่มไปด้วยน้ำนะครับแล้วก็น้ำที่แท้งจะหมดเร็วนะครับอีกอย่างหนึ่งคือพื้นชุ่มระวังแม่บ้านตบนะครับอันตรายมากๆเลยข้อนี้นะฮะและตัวนี้นะฮะมีไฟส่องสว่างด้วยนะครับตรงข้างล่างนะฮะก็จะช่วยให้เราสามารถมองเห็นได้ดีขึ้นนะฮะในจุดมุมอับหรือในจุดที่มืดๆได้นะครับตัวนี้นะครับสามารถทำงานบนพื้นได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นกระเบื้องปาเก้ลามิเนตนะครับหรือว่าพวกพรมพวกเสื่อรองคานนะครับสำหรับเด็กเล็กก็ได้นะครับตัวนี้สามารถทำความสะอาดได้เหมือนกันนะครับเอาว่าเดี๋ยวเราจะไปลองทำความสะอาดดูนะครับว่ามันเป็นยังไงครับก็ผมจะลองทั้งหมด4แบบนะครับ1ก็คือเป็นกระดาษนะครับแล้วก็2ก็เป็นพวกซีอิ๊วนะครับแล้วก็3ก็จะเป็นเหนียวๆขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะก็จะเป็นพวกซอสมะเขืออะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็เอาเป็นเส้นมาม่าแล้วกันนะแล้วมาดูว่ามันสามารถทำความสะอาดได้ดีแค่ไหนนะครับ หลังจากที่เราไปลองทดสอบกันดูแล้วนะฮะผมว่ามันโอเคนะทำความสะอาดได้ดีทีเดียวนะครับแล้วก็หลังจากทำความสะอาดเสร็จนะฮะเราก็ดึงแท้งมันออกมานี่ครับจะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้นี่เราก็สามารถเอาออกมาได้แล้วนะครับเราก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะฮะตัวนี้จะเป็นที่เก็บน้ำเสียที่เราดูดขึ้นมานะฮะมันก็จะมีบอกว่าตรงนี้คือเส้นแม็กซิมัมนะครับเมื่อถึงตรงนี้เราก็ควรเทน้ำออกได้แล้วนะครับอันนี้จะเป็นตัวฟิลเตอร์ Capa H10 นะฮะก็สามารถเอาออกมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดได้นะครับนี่หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วฟิลเตอร์ตัวนี้จะแห้งภายใน 24 ชั่วโมงเองนะครับทำแค่นี้เองเอาฝุ่นออกแล้วก็เอาน้ำไปเทนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดหน่อยนะครับก่อนที่จะเก็บนะครับวิธีการใส่ก็ง่ายๆนะครับเอาตูดลงไปก่อนนะครับแล้วก็ดันจึ๊กอ่ะเรียบร้อยใส่ง่ายๆมากเลยและในส่วนของหัวแปรงนะครับอย่างที่บอกว่าเฮ้ยถาดนี้เอาไว้ทำอะไรนี่นะครับก็ถาดนี้นะครับก็ไว้สำหรับทำความสะอาดตัวหัวแปรงนะครับก็เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จนะเราไม่จำเป็นต้องถอดตัวหัวแปรงแล้วก็ไปซักไปบิดให้แห้งด้วยมือของเรานะฮะมันจะทำให้เราสกปรกนะเรามีตัวถาดนี้ไว้แล้วนะครับง่ายๆเลยคือ เราเอาถาดนี้วางลงไปนะครับนี่วางเครื่องเลยนี่ครับเสร็จแล้วเราก็ตวงน้ำนะครับให้เต็มเทลงไปในถาดนี้นะครับมันก็จะเต็มพอดีเลยอันนี้คือเขาคำนวณมาให้แล้วนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ทำการทำความสะอาดนะครับในการดูดน้ำนะมันก็จะปั่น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 ดูดน้ำขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นการล้างแปรงทำความสะอาดแปรงให้เรียบร้อยโดยอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็เราก็สามารถเปลี่ยนหัวแปรงตัวนี้ได้ด้วยนะครับมันจะมีที่แถมให้อีกอันนึงนะครับก็เราก็กดตัวสีฟ้าตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ปุ๊บมันออกมาเรียบร้อยนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงตัวสีฟ้าข้างนี้ออกมาปุ๊บ นี่เรียบร้อยนะฮะเอาออกมาแล้วจะเห็นว่าตัวขนแปรงมันจะต่างกันนะครับนี่ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะฮะวิธีการใส่ก็ง่ายๆนะฮะ เราก็ เอาฝั่งนี้เสียบเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ดันสีฟ้าเข้าไปปึ๊บ เสร็จแล้วก็ทำการปิดมันนี่ เรียบร้อยนะครับการเปลี่ยนหัวแปรงง่ายๆแค่นี้เองนะครับสุดท้ายนะครับก็สรุปกันดีกว่านะฮะผมว่าตัว Hoover ตัวนี้นะฮะก็เหมาะสำหรับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่มีหน้าที่ในการทำความสะอาดหรือว่าต้องช่วยกันในการทำความสะอาดนั่นแหละครับมันก็สามารถช่วยลดขั้นตอนแล้วก็เวลาในการทำความสะอาดของเราไปได้เยอะมากเลยนะฮะตัวนี้มีประกันตัวเครื่องให้1ปีนะครับแล้วก็มีประกันแบตเตอรี่นะครับให้ถึง2ปีนะครับมากกว่าปกติด้วยบอกเลยว่าตัวนี้เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะคะที่เราต้องมีติดบ้านไว้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปให้นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาดูกันนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะฮะสวัสดีครับ
When I'm with you, I am able to keep pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance.